โรเบิร์ต Renfield ทนายอสังหาที่อยากหาลูกค้ารวยๆมาพลิกชีวิตของตัวเอง ซึ่งมันก็พลิกจริงๆ เมื่อลูกค้าของเขาคือท่านเคานต์แดร็กคูล่าแวมไพร์ผีดูดเลือด ด้วยความถูกใจท่านเคานต์เลือก Renfield มาเป็นข้ารับใช้ผู้ภักดี หรือเรียกง่ายๆก็ขี้ข้านี่แหละ
หน้ากันดารอย่างเธอเนี่ยเหมาะมากกับปฏิบัติการครั้งนี้ คือเป็นขี้ข้า
ฮะ ให้เป็นขี้ข้าหน้ากะสวยเป็นหยังคือให้เป็นขี้ข้าให้เป็นแนวอื่นบ่ได้บ่จ้า
เขาพูดอะไร
Renfield กลายเป็นอมตะมีพลังเหนือมนุษย์แค่ต้องกินแมลงทุกวันแลกกับการดูแลท่านเขาตลอดไปตั้งแต่จัดหาอาหาร เอาคนเป็นๆมาเสิร์ฟอำพรางทำความสะอาด จนเผลอแป๊บเดียวก็ผ่านไปหลายปี ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับคนใช้ก็เริ่มแตกร้าว Renfield เบื่อที่ต้องมาทนอยู่กับเจ้านายจอมเห็นแก่ตัว กระทั่งเหล่ามนุษย์นักล่าแวมไพร์มาถึงและเกือบจะจัดการกับท่านเขาสำเร็จ ณตอนนั้น Renfield เลือกได้ว่าจะยืนดูเฉยๆเขาจะได้เป็นอิสระกับการเข้าไปช่วยและยอมเป็นขี้ข้าต่อไป แต่เพราะความเจ้าเล่ห์ตอแหลของท่านเขาที่อ้อนจน Renfield ใจอ่อนทำให้บักขี้ข้าก็เลือกที่จะช่วยเจ้านาย จนเหล่านักล่ากลุ่มสุดท้ายถูกกำจัดทิ้งในพริบตา ถ้าเป็นคุณจะเลือกช่วยเจ้านายไหมคะ ไปหาชมกันได้แล้วใน Renfield 2018 ค่ะ